สวัสดีครับผมพงศักดิ์วินัยวัฒนวงศ์นะครับตำแหน่งเอ่อผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท jack ประเทศไทยนะครับสำหรับบริษัท jack เราก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างและก็ผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์นะครับ เราเป็นผู้นำเข้าและผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ jack แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ สินค้าของเราก็จะมีกุญแจนะครับลูกบิดมือจับนะครับ แล้วก็บานพับ และปัจจุบันเราก็มีสินค้าจำพวกสว่านเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกสว่าน เครื่องเจาะนะครับ แล้วก็แท่นตัด ครับ สำหรับนโยบายด้านการเปิดรับบุคลากรนะครับ เราก็รับ เจ้าที่ฝ่ายขายนะครับกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด สิบห้าอัตรานะครับทุกตำแหน่งที่เรารับเราไม่จำกัดอายุเลย อายุคุณสมบัติคืออายุไม่เกินสี่สิบปีนะครับมียานพาหนะเป็นของตนเองแล้วก็สำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับเราก็จะพิจารณาตรงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็มีตำแหน่งที่สองนะครับก็คือเสมียนประจำออฟฟิศนะครับ ก็เป็นเพศหญิงอายุไม่เกินสามสิบห้าปีนะครับ รับห้าตำแหน่งครับ และถัดมาก็เป็นพนักงานขับรถส่งสินค้านะครับเพศชายอายุไม่เกินสี่สิบปีครับห้าตำแหน่งเหมือนกันครับ แล้วก็พนักงานติดติดสติกเกอร์ราคาสินค้านะครับ เพศหญิงอายุไม่เกินสี่สิบปีครับเราก็รับห้าตำแหน่งเหมือนกันครับ กระบวนการคัดเลือกนะครับเราก็มีการเหมือนทั่วๆไปครับเหมือนกับบริษัทอื่นก็คือมีการ สัมภาษณ์นะครับแล้วก็เป็น application form ก็คือกรอกเอกสารนะครับ เอกสารการรับสมัครงานแล้วก็การสัมภาษณ์นะครับสองอย่าง และส่วนใหญ่เราก็จะทราบผลภายในวันนั้นเลยนะครับวันที่คุณมาสมัครเลย การ กระบวนการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอ่อ กรอกใบสมัครแล้วก็ สัมภาษณ์ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะทราบผลเลยในงานในการปกตินะครับ สำหรับสวัสดิการที่เรามอบให้พนักงานนะครับ ก็สวัสดิการจริงก็จะแตกต่างกับ แต่ละตำแหน่งก็จะสวัสดิการไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตำแหน่งพนักงานขายของเราเราก็จะมีให้ โบนัสนะครับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงแล้วก็คอมมิชชั่นต่างหากนะครับ พูดง่ายเลยว่าก็ สวัสดิการเราก็ครบเครื่องเลยและส่วนสวัสดิการต่างๆก็เหมือนกับทั่วๆไปครับเราก็มีประกันสังคมมี ต่างๆเหมือนกับบริษัทอื่นๆทั่วไปครับ ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่อยากจะมาเข้าร่วมงานกับเรานะครับ ก็ขอให้มีความขยันอดทนนะครับแล้วก็รักความก้าวหน้าในที่หน้าที่การงานนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์นะครับแล้วก็พร้อมจะเปิดรับคนรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างพวกคุณให้เข้ามาร่วม เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ การเตรียมตัวเพื่อจะมาสมัครงานกับเรานะครับ ก็มี ก็อยากให้เตรียมเอกสารมาให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเออสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ รูปถ่าย วุฒิสำเนาวุฒิการศึกษานะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ก็แค่สี่ห้าอย่างตรงนี้ก็ขอให้เตรียมมาให้ครบถ้วนวันวันรับสมัครจะได้ ไม่พลาดโอกาสนะครับ